มีกินผักไหม กินไหมล่ะอ๋อไม่เอาไม่เอาแต่ถ้าใครกินน่ะแม่จะพาไปเที่ยวเนี่ย ใครกินนะพี่หมีกินหรือหนูกินแม่จะพาไปเที่ยวเอาไหมแม่แบ่งให้หนูและให้พี่หมีนี่คนละอัน ถ้าใครกินหมดแม่จะพาไปเที่ยว แม่ไปฉี่แล้วกลับมา ถ้าใครกินหมดแม่จะพาไปเที่ยวโอเค อ่ะโอเคสัญญา อ่า <laughs> โอเคสัญญาแล้วนะถ้าใครกินหมดแม่จะพาไปเที่ยว อ่ะให้แม่ไปฉี่ก่อนนะ อ่ากินให้หมดนะแม่มา ถ้าใครกินหมดแม่จะพาไปเที่ยวเออ อ้าวกินหมดยัง อ่ะกินหมดหรือยังไหนแม่ดูสิ เฮ้ย มีมี่กินหมดเลยเหรอ มีมี่กินผักหมดเลยเหรอ กินผักหมดเลยเหรอลูก กินผักหมดเลยเหรอคะไหนพี่หมีกินเปล่าโอ้พี่หมีไม่กินเก่งมากเดี๋ยวแม่พามีมี่ไปเที่ยวนะ ไม่เอาพี่หมีไปหรอกโอ้มามาแม่อุ้มมาแม่พาไปมาพาหนูไปคนเดียวอืมไปไปไปเที่ยวกัน